เอา ทักทายสบายดียามสายๆ ครับ มื้อนี้เข้าป่ามาหาหน่อไม้ครับ คือเห็ดน่ะมันวายหมดละ ถึงมีมันก็ห่างครับ ต้องดุย่างดุไปอีหลี มื้อนี้ก็เลยพากันมาเอาหน่อไม้ครับ มากับหัวหน้าเพิ่นนี่แหละครับ บ่มีชื่อเสียงเรียงนามมื้อนี้ <laughs> มากันสองคนสามคนคือเก่า หาหน่อไม้ให้เต็มที่เลย เพราะว่าหน่อไม้ยังเหลืออยู่ครับ ไป ตามไปเบิ่งไปชมนำกันครับผม สั้นเขาครับ หน่อแรกถือว่าหมาน <laughs> ตะปูมันละแซ่บ ตะปูปลุบลุด โอ้โห โอ้โห บ่แม่น หนึ่ง นี่ สุดยอดครับ นะ โอเคครับ ไป โอ้ งามหน่อยๆ เนาะ โอ้โห ดังกรอบเลย เสียมยาวโพดบ่
ยาวพอดี
พอดีบ่ นี่พอดีแซ่บ เออ นี่เห็นไหม โอ้ย งามครับ หน่อนี่
โอ้ เราคือผู้ชนะ มันจะอยู่ในน้ำมันจะเข้ามา นี่ตัวนี้นะ
แต่ว่าบ่งามนี่แหละพวกนี้ หน่อนางดินคักนี่ เห็นบ่ งามๆ เห็นบ่ โอ้ย หน่อนี่ นี่ตั้งใจกระสอบมาใส่เลยครับ เพราะว่าถ้าบ่เต็มกระสอบก็สิบ่กลับ เอาให้เต็มที่เลยมื้อนี้ อย่างงามนะครับ
สวยอยู่เลย
ชั่ว โอ้โห สุดยอดเลยครับ โคตรงามเลยครับ โอ้ เพียบเลย
แล้วจึง
มีแต่หน่อนางดินล้วนๆ ครับ มื้อนี้เฮาสิคัดสรรเอาโดยเฉพาะ แต่ว่าก็มานำหลังเขา เพราะว่ามีคนหาไปแล้วก่อนหน้านี้ ร่องรอยยังใหม่ๆ โอ้โห สุดยอดเลยครับ ตัวนี้ปล่อยไว้มันใหญ่ซะเนี่ย ตัวนี้งามขาว หน่อนางดิน เอาได้โคนน่ะ มันงามครับ กินก็คือปอกก็คือกินได้เลย โอ้โห งามครับ หนึ่ง สอง นี่หน่อครับ คันขุดได้ เจ้าสิว่าบ่งามนี่ได้ สุดยอดของความงามครับ ชั่วเลย หนึ่งชั่วเลย งามๆ เลยนะ โอ้ งามครับ เออ ตัวนี้ก็ขาวงาม โอ้ หน่อขาวงามคัก แต่สะออนเลย คือถ้าบ่ขุดเฮาสิบ่ได้หน่อขาว เพราะว่ามันโผล่พ้นดินแล้วมันบ่งาม ที่จริงหน่อไม้งามมันต้องขุดเอา เห็นแต่ปลายแล้วขุดน่ะขาวจั๊วะเลย เนื้อก็หวานดีคือหยังนี่ ซ่อยกันทำมาหากิน โอ้ งามครับ
นี่ให้ครับนี่ นี่ลืมชิมมันเนี่ย
เออ เสียมอ่อน เสียมบางๆ ได้ไหม ว่าสิเอาเสียมเหล็กเพิ่นมาก็ลืม ที่จริงเสียมเหล็กก็คัก เป็นตาเมื่อยแฮง เมื่อยบ่
เฮ้ย เฮ้ย มันต่ำมันก่อน
เขาเจ้าหาไปหมดแล้ว หาไปใหม่ๆ เลยนี่ ปกติแถวเนี้ย ถ้าห่างสองสามมื้อนี่มาหานี่เต็มหมดเลย มันแทงและเอาง่ายเพราะมันดินทราย ชั่ว
ให้แม่บางนี่ นี่แหละครับ
โอ้ งามเนาะ
ดูก่อนนี่
มื้อนี้เอาผู้เฒ่ามาใช้แรงงานครับ เอามาออกกำลังกาย ปกติเพิ่นไปตัดปาล์ม แข็งแรงครับ เฮ็ดงานคู่มื้อครับ ไปตัดปงตัดปาล์มตัดหมด อายุ 59 แล้วครับ จะ 60 แล้ว นี่ ปีนี้ 59 บ่ สิ 60 ล่ะ
59 ปี โอ้ย
อ๋อ ตัดปาล์มได้ครับ ตัดปาล์มปลูกมัน แม่นบ่ ถึงหน้าอ้อยตัดอ้อย
แล้วมันก็ตัดอ้อยอะ
บ่ธรรมดาครับ วันนี้ก็เลยเอามาใช้แรงงานซะเลย
โอ้ สุดยอดเลย สวยดี
โอเคครับ เป็นหน่องามเนาะ สุดยอด คู่แฝด สับขึ้นอีกก็ได้ เสียมมันบ่เข้า เราต้องสับขึ้นอีก เห็นบ่ เสียม สับขึ้นอีกก็ได้แล้ว เออ สับขึ้นรถนะ เออ จบ เสียมมันบ่เข้า โอ้ย เสียดายเด้เนาะ
โอ้ย กินได้เลยวะ นี่มันคืออะไร
คันดินทรายมันเอาง่ายอยู่เนาะ ขุดสองสามบาทก็ได้แล้ว สวยครับ
โซ่ เลย เนาะ โอ้โห ไอ้พี่เอ้ย ใช่ไหม สองไหน มันสอนนี่เลย
สองอันเลยบ่ สองหน่อเลย ใส่ล่ะ
โอ้ย นี่ ข้างนี่
เออ ขุดลึกๆ โอ้ย สามหน่อแล้วครับ หน่อนางดินงามๆ เลย อย่างสวยเลยตัวนี้ โอ้ คัก เชื่อ ชั่ว อ่อนเป็นอ่อน ดินทรายครับ เอาง่าย ชั่ว ขาวงาม สูงขาวใหญ่อัดลาดพี่น้องเอ้ย อีกหนึ่ง ชั่ว อย่าเป็นลมก่อนได้ล่ะ <laughs> ชั่ว รุ่นนี้เป็นลมยากเนาะ เป็นบ่ ชั่วเดียววันนี้ไหม จังแม่นนะ โอ้ย สามงามๆ ครับ นี่ ต้องใช้เสียมอย่างเดียวแล้ว หนึ่ง สอง สวยงามครับ สุดยอดเสียมครับ เสียมบ่เข้า เสียมบาง ขุดแฮงกะงอ
มันก็เมื่อย
โอ้ย เมื่อยแล้วบัดนี้ เสียมบ่สามารถเข้าถึงได้
มันอยู่ทางนั้นหมด มันอยู่ทางนี้
ถ้ามันอยู่เลิกก็เป็นจังซี่แหละ ได้หน่อยนึง ถ้าใช้มีดตัด แต่ก็ดี
ตัวเดียว
สับได้บ่ สับบ่ได้ก็หักเลย
เห็นป่ะ
อายุเจ้านำ เจ้าก็อายุหลายแล้วนำ เฮ็ดหยังเจ้าต้องระวัง
จำนี่พูดไปยังนะ
เออ
ธรรมดามันยากแล้ว 60 กว่าแล้ว แต่ว่า โอ้ มันมีตายก่อนเฮานี่ บ่ค่อยซ้ำกับว่าตายก่อน มันอยู่พุ่นแหละ
จั่วเดียว เอาไป อลังการงานสร้างครับ หน่อไม้มื้อนี้ ได้เป็นได้เลยครับ หน่อไม้ไร่ครับ หน่องามๆ แต่หน่อนางดิน ฮะ ซ่อมจักหน่อยครับ แล้วค่อยเก็บ แล้วก็กลับ มื้อนี้เฮาได้เต็มที่เลย พอใจแล้วครับ โอ้ คลิปนี้ส่ำนี้ครับ ซอดมันเต็มๆ ไป ครับ เฮา หนักเป็นหนักไปงานนี้ ไป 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 ไป